สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อน้องเดือนพี่น้อง ฮักก็เลิกงานพี่น้องเอ้ยแล้วก็ พากันขี่รถล่วงมาเลยพี่น้อง ล่วงมาเบิ่งอัน
บายดีทุกคน
หมากอิหยัง
นี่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 ต้นนี้มันเจ้าอันนี้
พี่น้อง พ่อน้องเดือนบ่แน่ใจเนาะว่ามันชื่อหมากอิหยังพี่น้องเอ้ย
กิน
แต่ว่าบ้าน
ของดีราคาแพงบ้านเฮาได้นี่
บ้านเฮาเขาเอิ้นหมากกอพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝั่งไทยบ่ฮู้ว่า เขาเจ้าเอิ้นหมากหยังพี่น้อง
หมายยังเกาหลักบ่
หึ
เกาหลักบ่
เกาหลักบ่ จะมันเกาหลักหรือเกาอีหยังเขาก็บ่ฮู้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวพ่อน้องเดือนจะเอาให้เบิ่ง อุ้ย มันสิมีน้ำจักหน่อยดอกพี่น้องเอ้ยนี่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  นี่พี่น้องเอ้ยนี่
หลายหลาย
นี่ในมันก็อยู่ในนี่นี่ในมันก็ยังอยู่ในหน่วยนี่พี่น้องนี่ ในมันก็เบิ่งพ่อน้องเดือนจะเก็บให้เบิ่ง
เบิ่งพอน้องเดือนน้องเดือนก็รีวิว
นี่ ถ้าซื้อกินอยู่ไทยหรือว่าอยู่แถวตลาดบ้าน
ลองเบิ่งเด้อตัวนี้ยังน้อยเนาะ
เฮานั่นโอ้ย
มันยัง
ห้าสิบบาทนี่อย่าว่านับหน่วยกับคู่พี่น้องเอ้ยนับหน่วยกับคู่แต่ว่าอันนี้นั่นต้นมันเบิ่งแน่พี่น้องต้นมัน
บ่ มี
อันนี้ต้นน้อยเนาะ มันหล่นลงมาแถวนี้พี่น้องเอ้ยนี่แถวคลองน้ำนี่ มันหล่นลงมานี่เต็มอยู่ในในมัน สิเก็บเอาไปขั่วกินพี่น้องเอ้ย ผู้ใดหูสื่อมันแนวใดที่ว่า เขาเอิ่นกันแต่คอมเมนต์มาบอกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เขาสิเก็บใส่ถุงเสือนี่แหละก่อน
ดูบ่รู้อยู่
ก่อนสิมาเบิ่งนี่กะ วังเพนนี่ มาฉีดยาในสวนข้างๆนั่นพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนเอาไม้ค้อนแกงใส่แล้วมันหล่นลงมา มันหล่นลงมาเลยกะเก็บมาต้มใส่อัน มันกินพี่น้องมันก็รู้สึกว่าแซ่บอยู่ มันมันมัน ก็เลยพากันมา เบิ่งมื้อนี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยมันหล่นอยู่แนวนี้เนาะนี่ ระวังแต่อย่ามัน ตำมือเลยพี่น้องเอ้ยน้ำมันนี่พอน้องเดือนจะเก็บโยนออกไปทางนอกผู้ก่อน นี่ ตัวนี้บ่มีในตัวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยมาเก็บแคมทางพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ต้นมันพี่น้องนี่ต้นนี่ ต้นนี้ถือว่าน้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ต้นใหญ่มันน่ะบ่ได้อืดผู้เห็นบ่พี่น้องหมากมันอยู่เทิง พี่น้องเอ้ยตอนนี้หาเก็บอยู่หลุมมันเบิดแล้วพี่น้องพอน้องเดือนสิขึ้นไปสั่น สั่นแต่ว่าสิสั่นในเงามันนี่แหละฟังเบิ่งมันสิตกหรือบ่ตกพี่น้อง หาเบิ่งเด้อ
สะเทือนแห้งอหลีพอน้องเดือนฉันเหงามัน ต้นซ้ำคนเลย เฮ้ย ว่ามันหล่นใส่หัวปุปิปุปิ
โอ้ยเนาะ คิดว่ามันสิอ่อนเหนียวเหนียวได้
ขึ้นดิ
ตกบ่ตกพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปพู
ฮะ
ขึ้น
ว่าอีหยังอีกล่ะ บ่บ่
ว่าขึ้นไปบนมันงาน้อยมันจะจังสีสันได้เว้ย
มันสิ เอาไม้ค้อนแกงเอาก็ได้ อยู่ได้ก่อนก็ได้ ตอนนี้เปลี่ยนแผนพี่น้องเอ้ย เอาให้เจ้าแกง ว้า <laughs> ถือสายไฟเขา เอาไหมเอาไหม
สายไฟขึ้นเลยเนาะ
เอาแม่นแม่น โอ้ยตกอยู่บ่
ขึ้นโลกพูดพูด
บ่ตกครับ
ขึ้นหน่วย เต็ม
นี่น่ะตกอยู่นะ
โอ้ยบ่ได้กิน
บ่ได้กินนะจ๊ะ โอ้ยคือไปแค้นรดน้ำตามมือ โอ้หาวิธีเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ผู้หมากมันเห็นบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ถือรถบ่เนี่ย
เอาแกง โอ้ย
ยอมยอมยอม ปวดพุทธเงา
นี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราขึ้นมาตามห้อง เอาคือบ่เอารถตัวนุ่นมุน
โอ้ย
บุกล้าบ่ เดี๋ยวพี่น้องมันมุนๆแปลกๆพี่น้องเอ้ย ส่วนปกติมันบ่มุนแต่ว่าหมากหมากตัวมันอันเดียวบ่จัก หมากในเดียวบ่จัก นี่พี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนเก็บมานี่ กินได้หรือบ่ได้คอมเมนต์บอกพอน้องเดือนหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ แต่ว่าลองซิมไปเบิ่งแล้ว <laughs> ตัวมุนๆนะบ่กล้าเอาพี่น้องเอ้ยสิเอาแต่ตัวนี้แหละนี่ ก็ได้ พอได้ขัวกินอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้มานี่พี่น้องแถวแคมทางนี่แม่นเบิดนี่พี่น้องเอ้ยนี่คือบ่ไปค้อนแกงรถเป็นตาสิตกแต่ไอ้ป้อนี่ นี่มันงะอยู่พี่น้องเอ้ย ฮะ คนว่าตกรถนี่ถือไม่ค้อนนี่ นี่พี่น้อง พอน้องเดือนต่อยลงมา ตกสองหน่วยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องมันสิมีบ่ อ้าว ตกลงมาผัดในหายพี่น้อง โอ้ยลุบลุบลุบคนเนี้ยนี่โหสองหน่วยพี่น้องเอ้ย แกงลงมา ลงมาผัดในหาย ในมันที่เป็นตกเขาแถวป่าแต่พี่น้องเอ้ยมันหก บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย โห มันหกแห้งโห แกงลงมากับมันตกเขาป่าเบิดในมันพี่น้องเอ้ยแบบว่าในมันสิหล่นเลยเด้ หล่นเข้าป่าพี่น้องหาบ่เห็นซับหมากต้นน่ะบ่หล่นพี่น้องพอน้องเดือนต่อยเอาหมากดิบเลยมันจังมีในพร้อมแต่ปัญหาว่าในทางในมันสิแก่แล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าคาดว่าน่าสิแก่ไปเลยตกสองสามหน่วยพี่น้องเอ้ยนี่แถวนี่จะไปเสเบิดนี่เด้นี่หน่วยหนึ่งนี่หมากมันสิเป็นประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวพอน้องเดือนสิทับให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยไปพูดพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนก็สิเมื่อแหละตอนนี้พี่น้องเมื่อสิเมื่อทับอยู่ให้เบิ่งอยู่เฮือนพี่น้องนี่ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่พอดีเมื่อเก็ดอยู่พี่น้องแถวแคมทางนี่แม่นเบิดต้นมันพี่น้องเอ้ยนี่ต้นนี่ก็แม่นนี่แต่ว่ามันบ่ดกแถวแคมทางนี่อย่าว่าแม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ต้นไม้ขาวๆนี่เลี่ยนเลี่ยนกันเป็นป่าอยู่พี่น้องโอ้มาหาหมากใหม่ตีนผู้พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจพ่อน้องเดือนนี่เด้อทุกคนโอ้ยพอได้เมื่อเก็ดนั่งกินคุยโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยโทรมาหาลูกหาเมียเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็เป็นกำลังมุกกำลังใจพ่อน้องเดือนนะพี่น้องเอ้ยโอ้วิวบรรยากาศภูเขาคือเก่าพี่น้องอากาศช่วงนี้ก็เริ่มเย็นแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าตัวเบรก
มาสามใน
มาขอตีถูกหลบบาด
ขอซีถูกมึงเลย
เอาอันหมาตัวประทันแกะนี่มาทำพี่น้องนี่นี่โอ๊ย
เอาไหลเข้าป่า
เอา
ไหลเข้าป่า
บ่ได้กินซ้ำหน่วยหนึ่งโอ้ยเก็บมายากลำบากกันแต่พี่น้องเอ้ยมันเป็นน้ำ
ไหลเข้าหู้สัมพี่น้องเอ้ย
อืมมาถับให้เบิ่ง
สิคุบก็คุบบ่ได้น้ำ
นะ
ทับมันก็แตกที่ชื่อนั่นแหละนี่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 
อืม
หมากตัวมันเคี้ยวนี่เป็นแนวนี่
เด้นี่เออหมากตัวมันเคี้ยวนี่ยังขาวพี่น้องเอ้ยผมเดือนห้าแนวขีดก่อนบ่ได้พี่น้องเห็ดแห้งบ่ได้น้ำน้ำมันปักมือก็เจ็บย้อนเออหมากมันดิบเนี่ยมันยังขาวนี่หาไปกินไปพี่น้องเอ้ยแหม่หมากยังขาวอยู่ตัวนี้แต่มันน่าจะกินได้ทางในมันมันแก่แล้วแหละนี่พี่น้องเอ้ยขาวตัวนี้ถือว่าในใหญ่ อยู่ไทยหรือว่าอยู่บ้านเฮาแพงได้หมากอันนี้บ่เคยเห็นต้นเห็นมันจักเทื่อพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าไปอั่น ขัวสิดินทรายขายพี่น้องเอ้ยตามงานบอกงานวัดจังซั่น ตัวใดเป็นสีเขียวเลย ในมันบ่ทันดำ นี่หมากขาวมันเลย ดำหมากขาวมันพี่น้องเอ้ย ป้าต้นหน่วยนี่สามในเลย ตัวนี้แหละตัวว่า เอาไม้ขอนแกงใส่แหละในมันเหี่ยทิ่มเบิดอ่ะพี่น้องเอ้ย มันเป็นป่าหก นี่แหละ ประมาณนี้มือนี่ จะไปถิ่มใส่ระบาดในน้ำนี่ ถิ่มหัวเท้าเจ๊นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ไหลน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย ไหลท้องคออีกเสียเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ปาติโตหมักนาวก่อน เรื่องหุ่งพี่น้องหมักนาวบ่มีน้ำ เบิ่งพอน้องเดือนสิทับหมักนาว บ่มีน้ำหมักนาวเกาหลีให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นจังใดนี่ น่ะ มันต้องแนวนี้พี่น้อง อืม น้ำก็สิเป็นแนวนี้พี่น้อง น้ำก็สิบ่ใสบ่ขุ่นคือบ้านเฮามันสิออกเหลืองๆหลายกว่าพี่น้องเอ้ยนี่ ส้มนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยความส้มนี่นะ กินก็คล้ายๆมัก มะกรูดผสมมักนาวพี่น้องมีทั้งสองกลิ่น ต้นมันก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมันเป็นหมากตั้งแต่พอลงเดือนมาพี่น้องเอ้ยสี่หาเดือนนั่นแหละ หากระสุก เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องพอน้องเดือนในเด้อทุกคนเนาะ ฝากเป็นกำลังใจพอน้องเดือนนะพี่น้อง จะได้กับพ่อกันคลิปหน้าใหม่พี่น้องเอ้ยกราบสบายดี